สามอาหารเช้าอันตรายที่คนไทยชอบทานกันแบบสุดๆ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งครับที่ตื่นเร็วและชอบทานอาหารเช้า คลิปนี้สำคัญสุดๆ ฟังจบนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ หนึ่งครับ คือหมูปิ้ง ไส้กรอก แล้วก็เบคอน แม้ว่าจะมีปริมาณโปรตีนสูงจากหมูนะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าอาหารปิ้งย่าง อาหารแปรรูป มีความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งบางชนิด และปัจจุบันนะครับมีสถิติพบว่าในปี สองห้าหกหก นะครับ ประชากรไทยส่วนใหญ่เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง และโรคเสื่อมต่างๆ ที่มีอิทธิพลมาจากพฤติกรรมการทานอาหารของแต่ละท่าน นอกจากนี้ครับ เครื่องปรุงรสที่ให้รสหวานเค็มแบบเข้มข้นนั้นนะครับ แปลว่ามีปริมาณโซเดียมที่สูง แน่นอนว่าไม่ดีต่อร่างกายในกรณีที่รับประทานมากเกินไปครับ สองครับ คือปาตั้งโกจิ้มนม โอ้โห บอกเลยว่านี่คือความสุขชัดๆ กินแล้วอร่อย ฟิน มีชีวิตชีวาแบบสุดๆ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าแป้งบวกน้ำมันถ้าผ่านความร้อนสูง กินแล้วท่านจะเหี่ยว แก่ ชรา เร็วมากๆครับ โดยเฉพาะกับนมข้นหวานเข้าไปอีกนะครับ น้ำตาลพุ่งกระฉูด ดังนั้นนะครับ นานๆทีทานไม่เป็นไร แต่ถ้าทานทุกวันร่างกายท่านเสื่อมโทรมเร็วแน่นอนครับ สามครับ คือซีเรียล บอกเลยครับว่าเมื่อก่อนนะนี่ของโปรดฮะเลย แต่หลังจากที่อ่านข้อมูลมาแล้วก็พบว่าอาหารที่เป็น processed food เหล่านี้นะครับ ผ่านกระบวนการมาหลายวิธี และที่สำคัญในซีเรียลนะครับ เป็นแป้ง เป็นน้ำตาลสูงแบบสุดๆ เพื่อความอร่อย ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าถ้าท่านมีลูกมีหลานทานน้อยเข้าไว้ครับ ดีต่อสุขภาพระยะยาวและความปลอดภัยในชีวิตแน่นอนครับ สรุป สาม อาหารนี้เลิกได้เลิก หยุดได้หยุด ทานน้อยลงได้ถือว่าดีมากๆครับ แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นทันที อย่าลืมแชร์ให้คนที่ท่านรักฟังนะครับ